พระเอกดังโผล่เยี่ยม น้องวีลิน ลูกสาวเวียร์ รับขวัญหลานด้วยทองคำแบบจุกๆ เป็นคุณพ่อป้ายแดงเรียบร้อยสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ เพราะเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2565 วิกกี้ภรรยาคนสวยก็ได้คลอดลูกสาว น้องวีลิน แล้วที่โรงพยาบาลสมิติเวช โดยงานนี้คุณพ่อสุดหล่อได้โพสต์ภาพพร้อมหน้า 3 คนพ่อแม่ลูกให้ได้ชม พร้อมข้อความว่า All คณารศ Family and Baby วีลิน Say Hi to everyone เรื่องท้องต้องสมิติเวช ล่าสุดวันนี้ 21 ธันวาคม 2565 มิกค์ ทองระย้า น้องชายคนสนิทของเวียร์ ได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่นหลังจากที่ไปเยี่ยมหลานที่โรงพยาบาล พร้อมทั้งเผยแคปชั่นสุดน่ารักว่า รับขวัญหลานสาว น้องวีลิน ของอามิกครับ หลงรักหลานแล้วครับ ซึ่งอามิกซื้อทองที่ใส่ข้อเท้ามารับขวัญหลานด้วย หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย